ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับที่ต้องบอกเลยว่าเขมรเอาอีกแล้วครับไม่หยุดไม่ยอมง่ายๆครับตลบหลังไทยเราดันพลรบเนี่ยเข้าเต็มแนวเลยพร้อมกับล่าสุดนั้นกองทัพภาคที่2ครับตัดเกมปิดด่านสวนฮุนเซนทันทีเอาละถ้ามารอบนี้ต้องล้างตากันอย่างแน่นอนก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราครับที่อัปเดตจากหน่วยความมั่นคงกองทัพภาคที่2นะครับก็เป็นข้อมูลอย่างเป็นทางการโดยฝากฝั่งกองทัพภาคที่2ครับออกมาระบุว่าได้มีการตรวจพบความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องของฝ่ายกัมพูชาครับในพื้นที่แนวชายแดนโดยพบว่ามีการเสริมกำลังและก็ยุทโธปกรณ์อาวุธต่างๆรวมทั้งการก่อสร้างฐานที่มั่นเพิ่มเติมแล้วก็ยังมีการเคลื่อนย้ายยานพาหนะเข้าสู่พื้นที่แนวชายแดนหลายต่อหลายครั้งส่วนใหญ่ก็เป็นรถบรรทุกที่ขนส่งวัสดุก่อสร้างเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของฐานปฏิบัติการซึ่งการที่ทำแบบนี้ครับก็ยิ่งสะท้อนให้เห็นถึงการเตรียมความพร้อมและการปรับกำลังของฝ่ายกัมพูชาเพื่อที่จะรองรับสถานการณ์ในอนาคตหากปะทะกับไทยเราโอ้โหอันนี้เขมรถือว่าข้อตกลงที่ทำมาเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นโมฆะเลยก็แล้วกันนะครับคือเราจะไปไว้ใจไม่ได้เลยนะถึงแม้ว่าเขาจะดูยอมทุกอย่างก็ตามแต่ลับหลังก็ยังทำนะครับเขาไม่ได้สนใจเกี่ยวกับหลักการปฏิบัติเลยคือเซ็นก็เซ็นไปแบบนั้นยอมก็ยอมไปแบบนั้นแต่บ่ไม่มีการทำตามแต่อย่างใดซึ่งถามว่าเราเตรียมพร้อมรับมือขนาดนั้นไหมเราก็เตรียมพร้อมรับมือครับฝ่ายไทยเราเนี่ยจัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจในแนวพื้นที่ชายแดนอย่างใกล้ชิดอยู่เพื่อที่จะเฝ้าติดตามสถานการณ์ว่าเขมรมีการเคลื่อนไหวยังไงกันบ้างและก็พร้อมตอบโต้หากว่ามีการปะทะเกิดขึ้นนี่ก็เป็นอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับกองทัพภาคที่2ครับติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเมื่อเช้านี้เนี่ยผมก็รายงานไปแล้วว่าเขมรมีการลักลอบมาวางทุ่นระเบิดอีกแล้วนะครับบริเวณใกล้กับปราสาทตาควายในพื้นที่ช่องติ๊กเบาะซึ่งเส้นทางนั้นเนี่ยเขมรเดินอยู่ฝ่ายเดียวเลยไทยเราไม่ได้ไปเดินแต่ว่าเราอยู่ในฝั่งลวดหนามของเราซึ่งมันล้ำเข้ามาในลวดหนามเนี่ยประมาณ3เมตรได้นะครับเราก็ไปหาแล้วก็ตรวจพบเจอแล้วก็เป็นฝั่งเขมรที่นำเอามาวางเพื่อที่จะดักทหารไทยเราลอบกัดเสียจริงๆซึ่งทางด้านพลเอกมนัสเสนาธิการทหารบกก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าอย่าให้มีรอบที่7กับทุ่นระเบิดถ้าเกิดมีเราก็มีความชอบธรรมสูงมากๆนะครับย้ำว่าสูงมากที่เราจะตอบโต้สวนปืนใหญ่ใส่ฐานของทหารเขมรก็เรียกว่าเป็นการเสริมกำลังนะครับก่อนหน้านี้ก็มีหน่วย BHQ เนี่ยประมาณ5กองพันหรือว่า 5,000 คนซึ่งก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับเขมรรู้สึกว่าเขาจะยอมทุกอย่างแต่ก็ทำทุกอย่างเหมือนกันนะครับเหมือนเตรียมความพร้อมไว้แล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีการปะทะกันอีกรอบนึงเนี่ยมันจะไม่จบภายใน5วันอย่างแน่นอนเพราะดูจากสถานการณ์แล้วผมคิดว่าฮุนเซนก็ยังคงไม่ยอมง่ายๆนะครับเอาล่ะอาจจะยอมเปิดด่านก่อนแล้วค่อยมาตลบหลังเราทีหลังแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับซึ่งงานนี้ทางฝากฝั่งแม่ทัพภาคที่2ครับก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องเปิดด่านโดยท่านพลโทบุญสินพาดกลางครับก็ได้ออกมาบอกว่า ต้องคิดให้ดีนะก่อนที่จะเปิดด่านเพราะกัมพูชาได้ประโยชน์เต็มๆซึ่งเสี่ยงที่จะกลับมาทำร้ายทหารไทยและก็ส่งเสริมบ่อนพนันด้วยซึ่งแม่ทัพภาคที่2ครับก็ระบุว่าทางฝั่งเขมรมีทั้งบ่อนคาสิโนที่หลอกลวงทางโซเชียลมีเดียตลอดแนวชายแดนและสินค้าบางส่วนเนี่ยอย่างเช่นปูนซีเมนต์น้ำมันจะกลับมาทำร้ายทหารไทยโดยสิ่งนี้ก็เป็นทำให้เขมรไม่เดือดร้อนนะครับก็เลยรบกับประเทศไทยได้เพราะว่ามีกินตลอดและนี่ก็คือเหตุผลที่เราห้ามเปิดด่านโดยเด็ดขาดเพราะว่าถ้าเปิดด่านไปเนี่ยมันจะกลายเป็นเราอำนวยความสะดวกทุกอย่างให้กับเขมรเลยถึงแม้ว่าพี่น้องชาวไทยของเราครับจะค้าขายได้รับผลกระทบก็ต้องยอมรับว่ามันกระทบจริงๆแต่ส่วนใหญ่มีหลายคนเลยครับที่ทางแม่ทัพภาคที่2บอกว่ายอมให้ปิดด่านและก็ขอให้ประเทศไทยเรารบชนะเท่านั้นการเปิดด่านทำให้เขมรเข้มแข็งทั้งน้ำมันปูนซีเมนต์รวมถึงเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆเนี่ยจะไหลเข้าไปให้เขมรซึ่งมาจากไทยเราทั้งนั้นเลยนะครับก็ชัดเจนว่าการบริจาคของเขมรก็มีทั้งปลากระป๋องมีทั้งมาม่าของไทยเราโดยทางฝั่งแม่ทัพภาคที่2ก็บอกว่าให้คิดเรื่องนี้ดีๆกับการเปิดด่านตลอดแนวชายแดนถึงแม้ว่าจะเปิดเป็นบางด่านก็ตามแต่การขนของมาแบบนี้แน่นอนปูนซีเมนต์เครื่องอุตสาหกรรมทุกอย่างเนี่ยมันไหลเข้าไปเขมรอยู่แล้วนะครับขนาดยังไม่เปิดด่านเขมรก็ยังเสริมสร้างความแข็งแกร่งของฐานปฏิบัติการอย่างแบบมีนัยสำคัญนะถ้าเกิดไม่ตั้งใจจะรบเนี่ยเขาจะเสริมสร้างไปทำไมแล้วมาเสริมสร้างในตอนที่สถานการณ์กำลังคลี่คลายก็ทำให้เพิ่มความตึงเครียดเข้าไปอีกครับแม่ทัพภาคที่2ก็บอกว่าอย่าเพิ่งเปิดด่านโดยเด็ดขาดถึงแม้ว่าจะกระทบกับการค้าขายก็ตามนะครับเราก็ต้องยอมนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของชาติบ้านเมืองและก็เรื่องของยุทธวิธีถ้าเกิดเราปิดไปเนี่ยมันจะกระทบแนวเสบียงของเขมรและก็แนวหลังของพวกเขาโดยถ้าเกิดอยากจะเปิดจริงๆครับแน่นอนว่าเขมรก็ต้องถอนทัพกลับมาก่อนถอนอาวุธหนักถอนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ต้องหยุดแต่นี่เขายังไม่หยุดเลยครับจะให้เราเปิดด่านโดยทันทีมันก็ไม่ได้ซึ่งก็เพิ่งมีรายงานมานะครับว่าเสริมทั้งกำลังเสริมทั้งยุทโธปกรณ์และก็เสริมทั้งความแข็งแกร่งตามที่มั่นแบบนี้เราจะไปเปิดไม่ได้โดยมันก็สอดคล้องกับหลายๆอย่างนะที่นักวิชาการหลายท่านได้พูดออกมาหน่วย BHQ เนี่ยเป็นอาวุธสุดท้ายของฮุนเซนเลยที่มีอยู่นะครับใช้เงินปีละ 30,000 ล้านบาทหล่อเลี้ยงเพียงแค่ 3,500 คนพร้อมกับมีการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยครับอย่างเช่นโดรนเพื่อค้ำบัลลังก์ของตัวเองแล้วเงินจากการจ่ายให้กับหน่วย BHQ 30,000 ล้านเนี่ยก็มาจากบ่อนคาสิโนครับดังนั้นการเปิดด่านมันจึงเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าเราเปิดไปมันจะกลายเป็นท่อน้ำเลี้ยงเขมรทันทีสิ่งที่มาดามที่2พูดมาก็ตรงกับนักวิชาการหลายๆท่านที่คลุกคลีกับแนวชายแดนเขมรอยู่ในตอนนี้นะครับมันเป็นท่อน้ำเลี้ยงของเขมรอย่างแน่นอนซึ่งล่าสุดเนี่ยมันมีรายงานออกมาจากฝั่งกลาโหมไทยเรานะครับว่าตอนนี้จะยังไม่มีการเปิดด่านเลยโดยสิ่งที่เสนอไปก่อนหน้านี้ครับก็เป็นการเตรียมในระยะต่อไปเท่านั้นซึ่งก็ต้องประเมินความจริงใจและการปฏิบัติตามข้อตกลงของฝ่ายกัมพูชาด้วยโดยทางโฆษกกระทรวงกลาโหมครับเปิดเผยว่าการประชุม GBC ล่าสุดที่ผ่านมา ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการใช้กลไกทวิภาคีเพื่อที่จะคลี่คลายความตึงเครียดตามแนวชายแดนและก็ได้มีการชี้แจงประเด็นชัดถ้อยชัดคำมากขึ้นกับผลการประชุม GBC นะครับประเด็นสำคัญเลยก็คือข้อแรกเนี่ยเรื่องของการถอนอาวุธหนักและก็ยุทโธปกรณ์ทำลายล้างสูงออกจากพื้นที่แนวชายแดนซึ่งเรื่องนี้ครับเหมือนกับว่าจะหารือภายใน3สัปดาห์เพื่อจัดทำแผนและก็เริ่มเคลื่อนย้ายกำลังออกตามเวลาที่กำหนดพร้อมกับให้คณะผู้สังเกตการณ์เข้าร่วมในการเป็นตัวกลางกับสัญญาในรอบนี้ซึ่งเรื่องที่1เนี่ยเดี๋ยวว่าสำคัญมากนะครับเขมรก็เลยเหมือนจะเติมมามากเป็นพิเศษกับการสร้างฐานที่มั่นนะครับเพราะระยะเวลาอีกประมาณ3สัปดาห์หรือว่า1เดือนผมว่าเขมรก็น่าจะเตรียมการไว้แล้วนะครับกับการที่เขายอมรับแบบนี้เหมือนกับการเจรจาหยุดยิงตอนเที่ยงคืนเขาก็เตรียมกำลังมามากกว่าเราส่วนข้อที่2ครับการร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนซึ่งจะต้องเริ่มภายใน1เดือนเพื่อความปลอดภัยของประชาชนและก็เจ้าหน้าที่ข้อที่3ก็เป็นเรื่องของการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์โดยจะติดตามผลอย่างใกล้ชิดครั้งต่อไปภายใน30วันและก็ข้อที่4นั้นการจัดการบริเวณพื้นที่โดยเฉพาะบ้านหนองจานครับก็ต้องรอการประชุม RBC กันอีกเพื่อจัดแนวทางบริหารจัดการตามกรอบของ JBC สำหรับกรณีบ้านหนองจานส่วนข้อที่5ครับการเปิดด่านถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับซึ่งทางกระทรวงกลาโหมเขามีการชี้แจงออกมาแบบนี้ว่าจะยังไม่มีการเปิดด่านในตอนนี้เลยซึ่งมาตรการดังกล่าวเป็นเพียงการหารือเชิงหลักการในอนาคตอาจจะผ่อนปรนเฉพาะรถขนส่งสินค้าไม่ใช่บุคคลและก็ต้องอยู่ภายใต้ข้อจำกัดเรื่องจำนวนเที่ยวหรือว่ารายกรณีขึ้นอยู่กับระดับความพร้อมและก็ความตึงเครียดในพื้นที่แล้วก็มีการจัด3โซนตามระดับความตึงเครียดนะครับโซนที่1ความตึงเครียดสูงสุดเนี่ยก็เป็นชายแดนกองทัพภาคที่2ครับอุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์โซนที่2ครับความตึงเครียดปานกลางก็เป็นชายแดนกองทัพภาคที่1จังหวัดสระแก้วโซนที่3ครับความตึงเครียดน้อยก็เป็นกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและก็ตราดโดยจะเริ่มนำร่องมาตรการผ่อนปลนในโซนที่3ก่อนพร้อมกับให้คณะกรรมการชายแดน RBC นั้นร่วมกำหนดรายละเอียดอย่างเช่นประเภทสินค้าเวลาผ่านแดนและก็จำนวนเที่ยวรถโดยบูรณาการและก็จำนวนเที่ยวรถซึ่งอันนี้ก็เป็นการชี้แจงของกระทรวงกลาโหมครับเกี่ยวกับความคืบหน้าในการประชุม GBC ล่าสุดแต่เหมือนประชุมไปเขมรก็เล่นลิ้นปลิ้นตาไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นฉันอยากจะทำอะไรฉันก็ทำฉันก็เซ็นไปดื้อๆฉันไม่ได้สนใจอยู่แล้วกับเรื่องของเซ็นแบบนี้นะครับเพราะมันประชุมกันตลอดประชุมกันมาเนี่ยน่าจะ20ปีได้นะครับก็ยังเป็นเหมือนเดิมยังคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะว่าคุยแผนที่กันคนละฉบับมันก็เลยยังไม่จบซักทีโดยฮุนเซนเนี่ยเหมือนจะหน้าแตกแล้วเหมือนจะยอมนะแต่สุดท้ายก็ไม่ยอมคุยกันยากจริงๆกับเขมรนะครับงานนี้เราก็ต้องเอาให้สุดใส่ให้หมดต้องทำลายให้หมดเลยครับกับฐานที่มั่นกับอาวุธหนักต่างๆเพื่อที่จะให้ไม่มารุกคืบกับเราและก็ทำลายเสร็จสรรพเนี่ยค่อยมาเจรจากันอีกรอบนึงเพราะว่าตอนนี้เหมือนเขมรก็ยังไม่ยอมรับว่าเขาแพ้เหมือนกันก็เลยมีท่าทีที่แข็งกร้าวนะครับถ้าเกิดว่าเขาแพ้ราบไปเลยเนี่ยข้อต่อรองเขาจะไม่มีแบบนี้ซึ่งก็ต้องอัปเดตความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องนะครับว่าหลังจากนี้สถานการณ์ในชายแดนมันจะตึงเครียดเพิ่มขึ้นไหมและเขมรจะเติมกำลังจะปรับอาวุธไหมตอนนี้ก็เริ่มปรับกันไปแล้วและก็เหมือนจะเร่งดำเนินการมากขึ้นด้วยส่วนไทยเราจับตาอย่างต่อเนื่องนะครับและก็พร้อมทุกนาทีเลยเขมรพร้อมเมื่อไหร่แล้วก็พร้อม เขมรอยากเขมรกระสันเมื่อไหร่เราก็พร้อมที่จะรับมือพร้อมที่จะตอบโต้ซึ่งก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันหลังจากนี้นะครับเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราและก็ในส่วนของคลิปนี้ครับผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับพื้นที่แนวชายแดนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
คือมันก็รู้ว่าเรายึดได้นะแต่มันก็โกหก อะไรนะทำ
ตอนนี้
โกหกประชาชนมันไปเรื่อยมันก็รู้
ประชุม JBC กำลังเป็นไปได้ดี เดี๋ยวบอกพี่เบิร์ตล้มประชุมเลยนะ ปั่นนิดนึง
เราหวังว่า JBC จริงๆนะเราหวังว่า JBC เขาจะปฏิบัติตามนั้นนะแล้วก็ ไม่อยากจะให้มันเป็นแค่
พิธีกรรมนะครับ
เอกสารแล้วก็เซ็นออกมาแล้วก็เป็นแค่ข้อความ
เราดูเงื่อนไขไม่ยากมาก
เสร็จแล้วไม่ได้ทำตามนั้นเลย
ถามว่าจะถอนกำลังถอนอาวุธยิงสนั่นแล้วใครจะดูใครจะรู้ว่าใครถอนใคร
นะครับ
ใครไม่ถอน
เขมรเป็นคนเคลื่อนย้ายอาวุธมาก่อนเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะแสดงความจริงใจแล้วเราไม่เคยลุกลานนะ
ครับ ครับ
ถอนกลับก็แค่นั้นแหละก็คุยกันรู้เรื่องก็แสดงความจริงใจด้วยการถอนกำลังกลับเราให้คำมั่นว่าเราไม่ไป ไล่ติดตามมันหรอกเราไม่ได้ไปลุกไปอะไรหรอก นะแค่มันถอนกำลังกลับก็แค่นั้นก็ทุกอย่างก็จะอยู่ด้วยความสงบ ก็แค่นั้น แต่ถ้ามันไม่ถอนกำลังกลับก็อย่างอื่นก็ไม่ควรจะมาพูดกันเปิดด่านปิดด่านอะไรไม่มีประโยชน์ถ้ามันไม่แสดงความจริงใจต่อกัน มีอะไรไหม ผบ.
เยี่ยมแล้วครับพี่
รองผบ.
เยี่ยมแล้วครับ
นะ